<chuckles>
5 นาที
มีแบบลำดับขั้นนะ
ระดับขั้นเดี๋ยวค่อยไล่ไปถึงเรื่องนั้น
เริ่มเลยพี่แต่คะแบบว่า
เริ่มเลยครับ
ค่ะ
นานแล้วที่แบบเราไม่ได้เล่นหนังเล่นละครวันนี้กลับมาแล้วแล้วก็เตรียม
กลับมา
ค่ะ
เข้าโรงแล้วค่ะ
ค่ะ ก็กระแตรับงานแล้วนะคะ เพราะตอนนี้คือลูกไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็แม่เหงามากเลยค่ะ แม่พยายามหากิจกรรมทำแล้วค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบว่าคุณลูกพอส่งลูกไปโรงเรียนแล้วมันแบบว่ามันไม่มีอะไรทำ
กระแตสวยด้านนี้
เหงา
กระแตขอคุยอย่างงี้ได้เปล่า
เข้าใจ
<chuckles> อะไรนะคะ
แบบว่าแบบส่งลูกๆไปแล้วแบบกิจกรรมต่างๆที่มันจะต้องดูแลมันก็ลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็มีเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ คือแบบทุกอย่างคือจะแบบ ลูกจะหายไปประมาณแบบ 6-7 ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นกระแตจะว่างนะคะ กระแตก็รับงานแล้วนะคะรายการ
รับได้ อย่างนี้รับได้แค่ช่วงกลางวันหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
รับได้แค่ช่วงกลางวัน
รับอะไรเฉพาะช่วงกลางวันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะแอบกลางคืนด้วยค่ะ <chuckles>
จัดสรรเวลายังไงว่าพอลูกไปโรงเรียนอาจจะต้องมีเวลาต้องไปรับลูกกลับมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่เป็นไรค่ะ สามีว่างอยู่ค่ะ
อ๋อ
สลับกับสามีแบบนี้เหรอคะ
สลับกัน สลับกันค่ะ
พี่แต่แล้วพอแบบว่าเรารับงานแล้วมี limit ไหมคะว่าต้องแบบงานประมาณไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ไม่มี limit แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้คือเราก็จะเป็นห่วงเรื่องแบบ การรับส่งลูกนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้คือเราก็จัดสรรเวลาได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเราเป็นแม่แบบบางทีต้องแบบเรื่องงานอาจต้องแบบมีอันนี้ไม่ได้มีแบบนี้ไหมคะ
เดี๋ยวเนี้ยมันกูเกิลก็มีเยอะนะคะ
อืม
เราก็เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่า
เออเป็นห่วงว่าลูกจะเห็นแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เราก็คิดว่าเราคุยได้ เราว่าลูกของเราอะคุยได้ แล้วก็น่าจะมีความเข้าใจอยู่พอสมควร แต่ว่าถามว่าหลังจากนี้จะมีรับอะไรที่มันแบบ
มันเล่น
เขาเรียกว่าอะไรอะ เซกซี อะไรอย่างเงี้ย คงไม่ได้อย่างงั้นแล้วค่ะ เพราะว่าหุ่นกระแตก็ไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ
คือกระแตต้องไปแบบไปทางอีกแบบหนึ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณสามีมีขอบ้างไหมครับว่าบทแบบนี้อย่านะอย่าเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยขอ นะคะ
เออแต่เรียกว่าเป็นเราเองที่สกรีนงานเองเนาะแต่
คือกระแตก็เอาตามที่เหมือนกับว่า เราอยากทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
แต่ว่าหลังจากนี้คือจะรับงานเยอะขึ้นไหมคะพี่แต่
รับเยอะขึ้นค่ะ แอบบอกผู้จัดการแล้วว่าตอนนี้รับแล้วค่ะ <chuckles>
ได้ทุกอย่างไหมคะหนั
การงานละครเข้าได้หมด
งละคร
ได้หมดแล้วค่ะ ได้หมดแล้วค่ะ
ได้หมดแล้วโอเค
พี่แต่คะอย่างเรื่องนี้เรื่องแรกกลับมาแล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้างคะแบบแล้วมันก็แบบ
ต้อง reset อะไรบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นเลยอะพี่
เชื่อไหมว่าตอนที่กระแตแบบ คือเรื่องนี้กระแตผ่านการ casting นะคะ ไม่ได้แบบว่า คือก็เข้าไป casting นะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่า แบบอยากให้มาลองดูอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าเราแบบหน้าตาบ้านๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเข้าไป casting เหมือนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเขาเรียกว่าอะไรอะ พอได้รู้ว่าต้องมาพูดอีสาน เราก็ทำการบ้านอะเนาะว่าแบบ เราต้องจากคนเหนือนะ พูดภาษาเหนือ เราต้องมา ว่าวอีสานอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำการบ้านอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
สำเนียงมันก็คือคนละแบบเหมือนกัน
คนละแบบเลยค่ะ ก็เลยต้องฟังบ่อยๆเวลาที่แบบสมมุติเราก็ปรึกษาคนที่เป็นคนอีสานหรือว่าอะไรแต่ว่าอีสานเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยนะ คือในเรื่องเนี่ยก็จะมีแบบตอนที่เวิร์กช็อปเนี่ยคือคนครูที่คนที่สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบอีสานอีกแบบหนึ่งพอหน้างานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่ง เราก็ต้องมาดูว่าณตอนนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์แบบไหนแล้วก็อีสานมีแบบไหนเพราะว่ากระตาไม่รู้อะกระตาเพิ่งก็คงเหมือนภาษาเหนือที่มีเหนือเชียงใหม่เหนือลำปางเหนือพะเยาอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าเป็นประมาณนั้นซึ่งเราอะต้องเล่นเป็นเหนือเอ๊ย อีสานนครพนม
อ๋อ
อะไรอย่างงั้น
ก็แยกกันไป
ก็ต้องแยกแยะแบบ <chuckles> หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องให้แฟนๆช่วยเชียร์พี่แต่แล้วล่ะค่ะว่าแบบกลับมาแล้วฝากหน่อยค่ะ
เรื่องนี้นะคะกระแตก็จะบอกว่านอกจากจะไม่แต่งหน้าแล้วนะคะ ลบคิ้วกระแตด้วยค่ะ
หน้าสดไปเลย
หน้าสดไปเลยเพราะว่า จะบอกยังไงดีอะคือคิ้วของเราอะเป็นคิ้วยุคสมัยใหม่ ใช่ไหมคะเราจะกันคิ้วเป็นสมัยใหม่แต่ว่าสมัยในยุค Y2K เนี่ยคิ้วเนี่ย จะไม่มีการกันอะไรใดๆทั้งสิ้นคือกันแบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยขออนุญาตลบคิ้วนะคะเอาแป้งมาลบเราอะไรอย่างงี้เราก็บอกว่า
ความรู้สึกแรกที่ไม่มีคิวเป็นไง
ไม่เชิงไม่มีก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็อินดีเหมือนเป็นคนแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้กลับไปเป็นแบบว่าอยู่เชียงใหม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นะ
เอา
ค่ะ
ประเด็นนี้เลยประเด็นเรื่องที่เห็นเลยเพราะเขาต้อง
แป๊บนึงนะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
เรื่องอักษรย่อ แบบว่ามีนางร้ายแบบว่าสามีมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะถึงขั้นหย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคน พาดพิงว่าอาจจะเป็น
อย่า พี่หนิงใช่ไหมคะ อุ๊ยคือกระแตว่าแบบน่าจะไม่ใช่อะค่ะเพราะว่ากระแตก็คุยกันตลอดอะนะคะก็ยังไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะไม่ใช่อะค่ะ
อ่า
อย่างปกติพี่หนิงกับกระแตคุยกันเรื่องครอบเรื่อง
ปรึกษากันเรื่อง
เรื่อง
ครอบครัวไหมพี่แต่
ครอบครัวอะไร
ก็ทุกเรื่อง
ระบายกันไหมระบายแล้วเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ยกับเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย
คือจริงๆจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องลูกอะค่ะคือเรื่องเด็กมากกว่าเพราะตอนนี้คือลูกกระแตก็กำลังเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเขาก็เข้าเรียนมาคือเขาก็โตกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีปรึกษากันบ้างเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แชร์เรื่องชีวิตคู่กันบ้างเหรอคะพี่แต่ขา
ก็มีแบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่ถ้าที่คุยคือไม่เคยมีปัญหาที่ว่าพี่หนิงมาเล่าสู่กันฟังว่าครั้งรู้สึกอึดอัดหรือว่ามีปัญหาอะไรกับเรื่อง
อ๋ออันนี้กระแตแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอะคือกระแตว่าชีวิตคู่อะมันก็มีปัญหาแหละแต่ว่ากระแตก็ไม่เชื่อว่าเรื่องที่บอกมาจะเป็นพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากระแตก็ไม่ได้รับสารอะไรตรงนั้นเลย
พอจะทราบกระแสข่าวมาได้
อย่างเรื่องข่าวอะไรเงี้ย
คะ
อย่างเรื่องข่าวอะไรเงี้ยพี่ทราบมาไหมคะหรือว่าพี่หนิงมา
เพิ่งทราบเนี่ย <chuckles> เมื่อกี้คือบอกกระแตก่อนใช่ไหมคือกระแตก็เพิ่งทราบตอนนี้เลยเพราะว่ากระแตก็พี่หนิงก็ไม่ได้มีการโทรมาหรือว่าอะไรเล่าเรื่องนี้เลยอะค่ะ
อยู่ๆเพื่อนเราก็โดนโยงเราห่วงความรู้สึกของเพื่อนเราไหมคะ
คือกระแตว่า คือทุกคนก็เป็นห่วงแหละค่ะแล้วกระแตก็เป็นห่วงนิรินทร์กระแตก็เป็นห่วงทุกคนในครอบครัวค่ะกระแตก็ไม่อยากให้ไปโยงอะไรและนิรินทร์เขาก็เป็นเด็กที่น่ารักอะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบบ คือมันอาจจะไม่ใช่ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็
ในช่วงที่ผ่านมาพี่หนิงมีแบบในภาวะเครียดหรือแบบ กังวลหรืออะไรยังไงไหมคะที่แบบ
พี่หนิงเขายุ่งมากเลยค่ะ เขาแบบถ่ายหนังถ่าย เอ๊ยเขาถ่ายละครรายการอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งคือเขาจะแบบ เขา busy มากเลยอะค่ะคือทุกครั้งเวลาที่เขาคุยคือน้อยมากที่เขาจะมีโอกาสได้มีมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่า
แต่ว่าเราไม่ได้เห็นอาการผิดปกติอะไรจากพี่หญิงเนาะแต่ว่า
ไม่มีค่ะไม่มี ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ